สวัสดียามเช้าค่ะ
Chicken.
ไปส่งลูกไปเรียน
Mamma bomb.
ไปอนุบาลแล้วแม่ก็ไปฝึกงานค่ะ สวัสดีวันพุธตอนเช้าเด้อจ้ะเด้อ ลงเนินจ้ะพี่น้อง <laughs> อ๋อ Vi går till skolan นะลูกนะ Mamma hämtar sen.
Åka skolan.
อ๋อเดี๋ยวแม่มารับนะลูกนะ Ni duktiga. โอเค
Okej.
Hej då.
Ja.
ไปส่งลูกค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีแล้วจ้ะ
Och köpa mat.
พี่น้องคะ
Inget godis.
โอ้ย
Inga bilar. Och
แม่ต่ายได้มารับลูก
mat.
นี่เที่ยงอะพี่น้อง โอ้ย ครูของอันนั้นเด็กน้อยของลูกกับแม่ต่ายนี่เนาะโทรมาหาเนาะ
Yeah.
ว่าลีน่าไข้ขึ้นว่าซั่น โอ้ย ก็ต้อง หนูก็เลยคุยกันกับอันหม่องที่ แม่ต่ายฝึกงานเนาะพี่น้องคะว่าฉันต้องไปรับลูกว่าซั่นแล้วก็ลูกฉันก็ป่วยเนาะลูกฉันบ่สำบายหนูก็ว่าจั่งซี้เนาะเขาก็เลยบอกว่าโอ๊ยบ่เป็นหยังว่าซั่นเดี๋ยวฉันเพราะว่าพรุ่งนี้น่ะแม่ต่ายจะมี ประชุมจั่งซี้บ่ล่ะกับครูอิหยังจั่งซี้บ่ล่ะเกี่ยวกันกับเรื่องฝึกงานนี่แม่นบ่ล่ะ บัดทีนี้ก็ต้อง cancel ล่ะแล้วก็ เขาเรียกว่าหยังล่ะ อยู่หม้องที่แม่ต่ายฝึกงานเขาบอกว่าเขาจะเขียนใส่กระดาษลงให้ว่าเป็นจั่งใดจั่งใดแล้ว อาทิตย์หน้าหรือว่ายามลูกหายดีแล้วจั่งมารับเอาจั่งซี้เนาะ นั่นล่ะจ้ะ เฮ้ยพี่น้องคะ บัดทีนี้แม่ต่ายจะ ไป เขาเรียกว่าหยังไปซื้อยาอยู่เซ็นตุ่มเนาะจ้ะแล้วก็จะกลับบ้าน โอเคเนาะจ้ะแม่ต่ายจะฟ้าวไปเนาะ แล้วก็จะเอาลีน่านอนเนาะจ้ะสวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องสุผู้สุคน คนไข้อยู่นี่จ้า คิงฮอนหลายคัก ลีน่าเฟียเบ้อ คิงฮอนฮอนมาตนมาโต แม่ต่ายเซ็ตอัน เซ็ตเนื้อเซ็ตตัวให้ลีน่าแล้วเนาะแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้า ลีน่าเขาอยากใส่ชุดนี้ บอกว่าจะใส่แขนสั้นให้มันจั่งสิระบายความร้อน แต่นางอยากใส่ชุดนี้ ก็ให้นางใส่ เอ้ยพี่น้องคะ เหลืออีกแค่2มื้อ ก็สิได้ฝึกงานเสร็จเนาะ ตอนกลางวัน ที่ทำที่อนุบาลของลูกนี่เนาะจ้ะเนาะ ครูเขาโทรมาบอกว่าลีน่าไข้ขึ้นสูง แม่ต่ายก็เลยโอ้ยเนาะแบบว่าเฮาเฮ็ดจั่งใดได้เฮาพยายามสุดๆแล้วนะเด็กน้อยก็ไข้มาหลายมื้อหลายวันเนาะ บัดทีนี้ไข้ขึ้นสูง39พุ่นน่ะพี่น้อง มาตรวจเฮียนก็ยัง39อยู่ แต่ลีน่า เขาเรียกว่ายังไงแต่ลีน่าก็อารมณ์ดีเนาะ แต่ก็ต้องอยู่บ้านเลี้ยงลูกพี่น้อง เหลือแค่2วัน ก็จะฝึกงานเสร็จ แม่ต่ายก็เลยพูดกับอัน คนที่ดูแลเฮาช่วงเฮาฝึกงานเนาะจ้ะเนาะ พนักงานอยู่นั่นนะ หนูก็เลยบอกว่า หนูไป ฝึกงานบ่ได้ดอกมื้ออื่นกับมื้อฮื้อนี่ พฤหัสกับศุกร์นี่เพราะว่าเขาบอกว่าบ่เป็นหยัง เดี๋ยวฉันจะเขียนกระดาษ ให้เพราะว่า แม่ต่ายต้องเอากระดาษอันเนาะที่ช่วงเฮาฝึกงานนี่ไปให้ครูยาม เฮาฝึกงานเรียบร้อยแล้วแล้วบัดที่นี่พรุ่งนี้เป็น มื้อที่จะประชุมกันทั้งครูแล้วก็คนที่ดูแลเฮาช่วงเฮาฝึกงานแล้วก็ตัวหนูพร้อมจังซี้น่ะต้องประชุมกันอยู่ที่หนูฝึกงานเนาะก็นัดเวลากันแล้ว
Mama, Titta.
นัดเวลากันแล้วแต่ มันเป็นแบบ เฮาไปบ่ได้นะ บัดทีนี้ หนูก็เลยแบบโอ๊ยก็ทั้งเสียใจล่ะพี่น้องทั้งเสียใจ บ่ได้ไปฝึกงานเขาก็จะเขียนว่าเราบ่ได้ไปจั่งซี้เนาะแล้วก็เราลาป่วย ให้ลูกเราพร้อมอิหยังจั่งซี้น่ะ
Baby
เพื่อดูแลลูก
baby
<coughs> แล้วบัดทีนี้ ที่ทำงานอันที่หนูฝึกงานน่ะเขาก็เลยบอกว่าฉันจะคุยกับอันครูเธอเองจั่งซี้เนาะ แล้วบัดทีนี้หนูก็เลยบอกว่าโอเคโอเค พี่น้อง แบบจั่งใดล่ะ หนึ่งเราก็อยากฝึกให้มันแล้วให้มันแล้วไปเลยแล้วเขาจั่งจะเขียนใส่กระดาษอิหยังจั่งซี้แล้วยามเราประชุมมันก็สิแบบว่าเป็นจั่งใดโอเคบ่โอเคหรือว่าจั่งใดจั่งซี้แม่นบ่ล่ะเพราะว่าเราขาดมื้อนี่มันจะมีวันจำกัดเนาะจ้ะคือแบบว่าเขาบ่ให้ขาดเกินช่วง1เดือนเขาบ่ให้ขาดเกิน4วันเนาะช่วงเราฝึกงานนี่ นั่นล่ะแล้วบัดทีนี้แม่ต่ายอยู่ในอันเคสนี้เคสอันถึงขั้นสุดๆแล้วจั่งซี้นะ แล้วบัดทีนี้ หนูก็บ่รู้ว่าเขาจะเขียนจั่งใดใส่กระดาษหนูก็เอาที่เราทำได้ล่ะพี่น้องก็คือเราก็ต้องช่วยลูกเราก่อนส่วนอันเรื่องฝึกงานน่ะสิเป็นจั่งใด ครูก็เลยส่ง อันข้อความมาหาหนูบอกว่าหลังจากหนูไปรับลูกหยังเรียบร้อยมาแล้วเนาะจ้ะ ไปซื้อยามาให้ลูกพร้อมเนาะซื้อมาไว้เพิ่มอีกจั่งซี้นะ ครูก็เลยส่งมาบอกหนูว่า ที่ทำงานอันที่หนูไปฝึกงานน่ะเขาโทรบอกครูหนูแล้วว่าหนูจะบ่มาวัน พฤหัสกับวันศุกร์ แต่ครูหนูก็เลยบอกว่า เฮาประชุมทางโทรศัพท์ได้บ่ว่าซั้น พรุ่งนี้เนาะ หนูก็เลยบอกว่าได้ แต่เขาก็ต้องได้ยินเสียงลูกเฮาอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเฮาอยู่บ้านเลี้ยงลูกเนาะจ้ะเนาะ เด็กน้อยไปอนุบาลบ่ได้ ทั้งเป็นไข้ ทั้งเป็นวิ่งก็ปวดหูพร้อมเนาะจ้ะ ก็ตามพี่น้องรู้อะเนาะจ้ะ แม่ต่ายพยายามสุดๆ ทั้งพยายามสู้ทนการฝึกงาน และพยายามสุดๆ รักษาลูกทุกสิ่งทุกอย่างล่ะพี่น้อง แบบใกล้ชิด แล้วบัดทีนี้หนูก็เลยคอนเฟิร์มไปว่าแบบว่าโอเค คุยทางโทรศัพท์ก็ได้ ประชุมทางโทรศัพท์ก็ได้ ก็เป็นพรุ่งนี้
Octopus.
แต่ส่วนกระดาษที่เขาจะเขียนว่าเฮาเป็นจั่งใด การฝึกงานจั่งซี้นะ หนูก็บ่รู้ หนูก็จะถามเขาเอาว่าหนูไปรับเอาวันศุกร์ได้บ่ ไปหนูก็จะเอาลูกหนูไปนำ แล้วก็รีบเอากลับมาบ้านจั่งซี้ เพราะว่าวันจันทร์ก็จะได้เข้าห้องเรียนตามเคยเนาะจ้ะเนาะ นั่นแหละพี่น้อง แต่หนูก็บ่รู้คือกันว่าลูกจะหายบ่วันจันทร์ แต่หนูก็อยากให้มันเคลียร์จั่งซี้นะ เฮาก็บ่รู้ว่าเขาจะถามหยังเฮาแหน่ แล้วเฮาก็บ่รู้ว่าเขาจะเขียนหยังแหน่จั่งซี้ในกระดาษ อันเกี่ยวกับโตเฮาว่าเฮาฝึกงานเป็นจั่งใดจั่งใดจั่งซี้ เพราะว่าตามจริงเฮาต้องนั่งประชุมกันแม่นบ่ล่ะจ้ะ บัดทีนี้ก็เลยสิเป็นประชุมทางโทรศัพท์ หนูก็บ่เห็นว่าเขาจะเขียนอิหยังแม่นบ่ล่ะ มันก็แตกต่างกัน ถ้าเฮานั่งนำกันนี่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ แล้วก็เด็กน้อยก็อาจจะกวน แต่หนูก็ทำได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ถ้าเฮาแม่เลี้ยงเดี่ยวแบบเลี้ยงเดี่ยวสุดๆ ก็ต้องพยายามหาหนทางให้มันแก้ไขแบบอย่างใดอย่างหนึ่ง หนูก็เลยเอาแบบแก้ไขจั่งซี้ เอาแบบประชุมทางโทรศัพท์เอากับครูกับที่ฝึกงาน จะเป็นสามสี่คนนี่เนาะจ้ะ นั่งประชุมกันพรุ่งนี้ แล้วหนูก็หวังว่าเขาบ่อยากให้เฮาไปฝึกงานเพิ่ม เวลาที่เฮาขาดจั่งซี้นะ หนูก็หวังว่าเขาอาจจะเห็นใจเฮา หนูก็บ่รู้ล่ะ เฮาก็บ่อยากจะหวังหลาย แต่แบบว่ามันก็จะดี เพราะว่าเฮาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว หนูพูดให้เขาฟัง หนูพูดให้ เขาเรียกหยัง ครูใหญ่ฟัง หนูพูดให้ครูของหนูพร้อมฟังจั่งซี้นะ เขาก็รู้อยู่แล้ว แต่ถ้าก็คอยเบิ่งจ้ะ จะผลจะเป็นจั่งใด เดี๋ยวแม่ต่ายจะมาเว้าให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ <sighs> แล้วมื้ออื่นหนูก็จะได้โทรแจ้งอันที่ เขาเรียกว่าหยังล่ะ ที่เขาอันการสนับสนุนอันการศึกษาอิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะ ต้องโทรแต่เช้า เขาจะเปิด 9 โมงเช้า ถ้าเฮาโทรหลังจาก 9 โมง 100 คิวพุ้นเด้อพี่น้อง อันนั่งคอยโทรศัพท์ อันคนจะมาคอนเฟิร์มจั่งซี้ แต่สำหรับผู้ใดบ่มีลูกยามช่วงเฮาเรียน เฮาเข้าไปกดได้เลยในอินเทอร์เน็ตน่ะ มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่สำหรับเฮามีลูก เฮาต้องกรอกกระดาษ นั่นจ้ะมันก็จะเป็นอีกแบบนึงแล้วเราก็ต้องโทรบอกเขาก่อนแล้วหลังจากเขารู้ว่ามื้อลูกเราป่วยอิหยังจั่งซี้น่ะแล้วเขาจะจั่งสิให้เราส่งกระดาษไปคือตามแม่ต่ายเคยเฮ็ดมาเนาะแล้วก็ส่งไปรษณีย์ เฮ้ยพี่น้อง ก็บ่ได้คิดได้หวังว่ามื้อนี้จะเป็นมื้อที่แบบว่า ลาจากที่ฝึกงานหนูก็คิดไว้ตลอดว่าจะเป็นวันศุกร์จั่งซี้เนาะหนูก็ เอ้ย จั่งใดก็จั่งว่ากันว่าเขาจะโอเคบ่ ส่วนแม่ต่าย ก็มีของเขาเรียกหยังตอบแทนนิดๆหน่อยๆให้ ที่หนูฝึกงานเนาะจ้ะ หนูอาจจะเอาไปให้เขาวันศุกร์เพราะว่าหนู ก็จะไปเอากระดาษนำแต่เขาบ่ได้บอกให้เราไปเอากระดาษดอกวันศุกร์น่ะหนูก็อยาก เอากระดาษ ที่ เขาต้องกรอกลงน่ะ ก่อนเราไปเรียนเนาะพี่น้องเนาะเอาไปนำนะ หนูไปผู้เดียวก็บ่ได้เพราะว่าลูกป่วยหนูก็ต้องเอาลูกไปนำล่ะ ส่ำว่าหยุดเลี้ยงลูกน่ะมันบ่แม่น <laughs> มันก็ต้องมี สาเหตุที่จะต้องทำและเพื่อจะได้พาลูกไปหาหมอนำเนาะจ้ะเนาะหลายอย่างจ้ะหลายอย่างคิด ในหัวนี่หลายสิ่งหลายอย่าง แบบสู้สุดๆล่ะพี่น้องสู้สุดๆจนแบบสิร้องไห้ล่ะแต่ก็หนูก็ อดทนสู้จ้ะพี่น้องตามพี่น้องเห็นเนาะ มันก็เสียงานเสียการเรียนเสีย เงินเสียหลายอย่างอะพี่น้องตามมันนี่ล่ะ ต้องเป็นแบบแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดๆถึงจะรู้อยู่ต่างแดนคือแบบว่า มันเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะเราแบบโตคนเดียวพร้อมเด้นี่แบบบ่มีไผมาซอยจั่งซี้เนาะนี่ก็จะเป็น ก็จะรู้ ลีนา Ska vi säga hej då ท่านผู้ชมไหมคะ Hej då ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจั่งใดจั่งเจอกันใหม่เนาะจ้าแม่ต่ายขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆค่ะจากใจจริงหนูดูแลลูกก่อนเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ Hej då ลีนา
Hej då.